เพื่อนๆ เบิ่งเห็ดป้าปุ๋ยบ่กล้าแตะ ย่านมันกินบ่ได้ แต่ว่าป้าปุ๋ยคิดว่ามันกินได้อยู่ มันสิเป็นเห็ดแทดเห็ดท้านั่นล่ะ เบิ่งค่ะ อุ้ยหอมหอม หอมหอมแม่เพื่อนๆ หอมค่ะ หอมหอม อย่าอีกอ่ะ Can you come closer? อย่าอีกค่ะ อย่า อันนี้ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดแทดเห็ดท้าก็คัก ลักษณะคือเห็ดแทดเห็ดท้า หอมหอมเพื่อนเพื่อนหอมหลาย หอมหอม อุ้ยอยากเก็บเฮ็ดจังใดคืออยากเก็บหลาย ต้องไปอ่านในหนังสือ ว่ามันกินได้บ่ค่ะ ป้าปุ๋ยว่าเห็ดแทดเห็ดท้าล่ะ เพราะว่ามันหอมหอมแหม หอมหลายค่ะ หอมหอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าปุ๋ยสิพามาเที่ยวป่าเด้อ เบิ่งป้าปุ๋ยสิพามาเบิ่งหยัง มาเบิ่งหยังค่ะ Yeah, that one. ป้าปุ๋ยว่าสิบ่จับดอกป้าปุ๋ยสิจับเบิ่ง หอมหอมเพื่อนๆ หอมคือเห็ดแทดเห็ดท้าบ้านเฮาล่ะ ป้าปุ๋ยว่าเห็ดแทดเห็ดท้านั่นล่ะ เห็ดแทดเห็ดท้าคักๆ เนี่ยมีแต่ดอกตูมๆ อันนี้ดอกตูมมันเด้อค่ะ ถ้าเห็ดแทดเห็ดท้าบ้านเฮาเนี่ยเนาะ ดอกตูมมันสิเอาไปหมกแซ่บๆ หอมหอมค่ะ หอม เบิ่งแน่อุ้ยอยากเก็บนะ ดอกนั่นก็มีห้อยแนวอันห้อยเอาสัตว์แทะค่ะ ป๊าดมาเจอดงเห็ด เบิ่งแน่ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ อยากเก็บ อยากเก็บ เบิ่งแน่ค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ยบ่รู้ว่าป้าปุ๋ยสิเว้าว่าจังใดเนาะอยากเก็บแหม อยากเก็บ ต้องถามญาติอันแฟนป้าปุ๋ยเนาะว่ามันกินได้บ่แล้วมีป่าใดให้เก็บอีก โอ้ยเพื่อนๆอยากเก็บอยากเก็บ แฟนป้าปุ๋ยก็บอกว่าอีนับอีนับพอแล้วพอแล้วว่าซั่นว่า โอ้ยว่าปุ๋ยกับมันเนาะ คนยังอยากเก็บอยู่แล้วจากเก็บเห็ดแหมพอมาเจอแล้วมันก็ เนาะเพื่อนๆมันน่ะดอกนี่แม่ป๊อด ป๊อดค่ะดอกนี่แม่ Yeah, I know มึงดอกนี่แม่ค่ะ ดอกใหญ่คักเพื่อนๆ ป๊าดดอกนี่แม่ดอกนี่แม่เพื่อนๆดอกใหญ่คักค่ะ มึงเนี่ย โอ้ดอกใหญ่อีหลีดอกนี่แม่ดอกใหญ่ก็มูเลยล่ะที่ป้าปุ๋ยเห็นมาเนาะ พวก ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่สิให้ว่าจังได้ เบิ่งแหน่ค่ะ อยากเก็บ อยากเก็บเธอเด้ <laughs> เธอสิให้ฉันกินบ่อยากเก็บอยากเก็บเธอ เบิ่งป้าปุ๋ยพามาเบิ่งอัน พามาเก็บเห็ดแทดเห็ดท้าเพื่อนๆ ปุ๋ยพามาเข้าป่ามันก็บ่แม่นเชิงป่าดอกค่ะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดหัวหญ้าเนาะเห็ดแทดเห็ดท้าบ้านเฮาหั่นล่ะ แต่ว่าทางนี้มันอุดมสมบูรณ์เนาะมันดอกใหญ่ค่ะเบิ่งแหน่ อันนี้มื้อแรกเด้อค่ะป้าปุ๋ยมา เบิ่งเบิ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นดงอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อป้าปุ๋ยสิพาเก็บเนาะ เพื่อนๆดอกนี่แหม หอมค่ะ หอมคักค่ะเพื่อนๆเบิ่งเนี่ย เบิ่งค่ะเบิ่ง อู้ยเบิ่งขาเขาค่ะ ป่ะ ขาเขาแม่ ใหญ่กระดอ เบิ่งดูค่ะ มันตาแซ่บเนาะ แต่ว่ามันเป็นหนอนเป็นหนอนเจาะค่ะ เป็นหนอนหรือเป็นหยังโอ้ ก็สิเป็นหนอนล่ะค่ะเป็นหนอนเจาะ เบิ่งแน่ค่ะ ดอกหนึ่งหมกอิ่มคนหนึ่งเหมือนตัวนี้ เต็มอยู่ค่ะเต็มอยู่ ป้าปุ๋ยจักสิเฮ็ดจังใดเนาะป้าปุ๋ยก็ โอ้ยสันดอกโอ้ยสิเฮ็ดจังใดสันดอก เบิ่งแน่ค่ะมาผู้เดียวมากับแฟนแฟนป้าปุ๋ยไปจักไปทางใดบุ มาค่ะมาเก็บกันมาเก็บเนาะ โอ้ยฝนก็ตกค่ะ ฝนตกเด้อเพื่อนๆเด้อ เบิ่งดอกนี่ค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ว้าเบิ่งด้วยค่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ย ป๊าดเป็นตาหมกแซ่บแต่ค่ะ เพื่อนๆว่าคือป้าปุ๋ยบ่เป็นตาหมกแซ่บบ่ มาเบิ่งเนี่ย ว้าย โอ้ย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  ตาย ดอกน้อยๆนี่เดี๋ยวป้าปุ๋ยเสียมาเก็บเอามืออื่นค่ะมืออื่นป้าปุ๋ยสิมาป้าปุ๋ยสิเอาแต่ดอกอันดอกบานก่อนเนาะเพราะว่ามืออื่นเช้าเดี๋ยวมาอีกค่ะ เดี๋ยวมาอีก เนี่ย เบิ่งดูค่ะ อุ้ย มื้อนี้อาจสิได้สองคลิปเด้อค่ะ สองหรือสามคลิปเด้อ เพราะว่ามันยาวเนาะ ป้าปุ๋ยก็สิถ่ายให้เบิ่งก่อนค่ะ ตอนเก็บป้าปุ๋ยค่อยสิมาถ่ายตอนเก็บเนาะ ก็สิถ่ายพาถ่ายเบิ่งก่อนค่ะ เนี่ย ป้าปุ๋ยก็สิถ่ายเอาอัน เก็บเอาดอกอันบานๆจังซี่ก่อนค่ะ บาน บ่แม่นดอกบานเด้นี่ ดอกบานสิเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ล่ะ เนาะ อุ้ย เบิ่งแหน่ อุ้ย อุ้ย สะออน สะออน เดี๋ยวป้าปุ๋ยสิถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อ มื้อนี้เด้อ เดี๋ยวป้าปุ๋ยก็สิพาเก็บอีกทีหนึ่งค่ะ เบิ่งแหน่ สะออนคัก เบิ่งดูค่ะ ว้า อุ้ย ดอกคัก ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่แน่ ขาก็อวบๆ เพื่อนๆ เบิ่งดู ว้า เนี่ย มันกินอิ่มได้สองคนมันบ่นี่ ถ้าหมกนี่ ดอกใหญ่อีหลีเด้อค่ะ มันขาเขา มือป้าปุ๋ยกำหุ่มมิดเลยค่ะ เบิ่งดูค่ะ อุ้ย เบิ่งเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นดอกบานเด้อค่ะ ฮอย นี่ สิเป็นฮอยสัตว์มาแทะกินค่ะ เพราะว่ามันหอมเนาะ ที่เป็นฮอยกระต่ายนั่นแหละมาแทะกินค่ะ เนี่ย ข้างในเขาสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เป็นไอ้นั่นคือจังเห็ดแทดเห็ดทานะ เบิ่งป้าปุ๋ยสิดมให้เบิ่งเด้อ หอมค่ะ หอมคือเห็ดแทดเห็ดทานั่นล่ะ ป้าปุ๋ยหอมให้เบิ่งค่ะ กลิ่นเห็ดแทดเห็ดทาล่ะค่ะ โอ้ ไปหมกแซ่บแท้ๆเด้อนี่ เห็ดแทดเห็ดทานี่